หนึ่งครั้งใดก็ตามมีบุคคลอันประเสริฐเป็นผู้มีความเมตตา เป็นผู้หาสัจธรรมตามความเป็นจริงเหมือนกับที่บรรดา มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในช่วงพุทธันดรนั้นจะไม่เจอคำสอนของพระพุทธเจ้า จะไม่รู้จักความเป็นจริงจะทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามสัญชาตญาณด้วยการเบียดเบียนด้วยความต้องการของตนเองเป็นที่ตั้งใช้กำลังใช้อาวุธใช้สติปัญญาเล่ห์เหลี่ยมที่เรียกว่าหลอกลวงให้คนอื่นเขาเสียหายเพื่อให้ตนเองนั้นได้รับผลประโยชน์ นี่ก็เป็นที่มาของบรรดาผู้คนที่ไม่อยู่ในฐานะที่จะพบกับพระธรรมคำสั่งสอน เป็นช่วงที่ยาวนานมากมายมนุษย์ทั้งหลายคิดว่าช่วงที่จะมีพระพุทธเจ้าเกิดหรืออุบัติขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่พบได้ง่ายเป็นสิ่งที่เจอได้ประจำแท้ที่จริงแล้วเป็นเรื่องยากมากเป็นเรื่องที่ แทบจะเป็นความหวังอันน้อยนิดในชีวิตของบรรดาสรรพสัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิด